โชว์ไม้เท้าหน่อยนะคะมาสามขากับสองขานะคะท่านผู้ชมนะคะ มีแต่ที่นี่แหละนะคะสมุนไพรไพรเกษรอาจารย์พนมนะคะเป็นคนที่รักษานะคะมาสามขากับสองขานะคะคุณอัมพรนะคะ เป็นเส้นเลือดสมองตีบนะคะเป็นมาสามเดือนสามปีสองเดือนนะคะ อาการเพิ่งมาจากพังงานะคะ อาการของเส้นเลือดสมองตีบนี่ท่านผู้ชมไม่ต้องไม่ต้องอธิบายแล้วนะคะเห็นชัดๆเลยนะคะว่าต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็จะเดินไม่ได้นะคะจะเดินขาจิกนะคะ จะก้าวไม่ค่อยออกนะคะแต่ว่ากล้ามเนื้อของอาม่าถือว่าโอเคอยู่ไหล่ของอาม่ามือของเขาแกว่งไม่ได้เขาจะเจ็บนะคะยกหน่อยซิยกได้ขนาดไหน
ต้องนั่งดี
เอ่อยก
ยืนยกนิดเดียว
อ่า
ไม่ต้องลงไม่กลัว อ่ายกไปเลย
อ่ายกได้เยอะอยู่พ่นสมุนไพรแล้วสบายตัวไหม
มันสบาย
มันสบายนะคะ
มือมันจะสั่นสั่น พออย่างนี้ก็
อ่าขั้นที่เป็น
มันตึงตึง
อ่าอ่า มันตึงๆคือวันนี้ที่อาม่ามาจากพังงานะคะคือเห็นเพจของเกสรมาตั้งแต่แรกละหลายเดือนแล้วนะคะอยากจะอยากจะมาสักทีไม่มีโอกาสเนาะเจอโควิดอะไรก็ไม่มีโอกาสขึ้นมานะคะวันนี้อาม่าสุดท้ายอาม่าได้เข้ามานะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะยกแข็งได้แล้วนะคะ งองอ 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 เอ่อติดที่ไหนบอกอาจารย์อ่านั่นละนั่นละสุดยอดเมื่อกี้บอกว่ายังไงนะบอกว่าตัดจับช้อนอะไรก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้นะคะดีใจไหมคะ ดีใจแข็งเมื่อกี้เบาตัวไหม เบานะคะเบานะคะมาจากพังงานะคะผิดวันไหม ยกยกขายกขาขึ้นขาไม่จิกอาม่าขาไม่จิกอ่าปล่อยยกเออยกแล้วก็ลงเต็มเต็มอาม่าลงไปลงลงฝ่าเท้าเต็มเต็ม ลงฝ่าเท้าเต็มเต็ม อ่าโอเคยกได้เยอะมากยกได้เยอะมาก อือหือยกได้เยอะมากโอ้ยกได้เยอะมากอาม่าลงฝ่าเท้าให้เต็มเต็มแต่ละขา
อายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
หกสิบหกแล้วค่ะ อยากหาย
อย่าหายเขาสามารถเดินได้นะคะ
ไม่ต้องก้มแล้วไม่ต้อง
เยี่ยมมากเลย
วางไปเลย
อ่าฮะ
วางไปเลย วางไปเลยเท้าไม่ต้องกลัวไม่ต้องเกรงเลย
เอออาม่าเท้าเหยียบเต็มเหยียบวางพื้นเต็มวางลงไปเต็มก่อนเต็มก่อนเต็มก่อน
เต็มเต็มถ้าเต็มแล้วจะเดินได้เลย มันไม่จริง
อยู่ข้างๆเขา
กลัวไม่ต้องเอาซ้ายขวาเลยเธอต้องไม่ต้องกลัวขวาอยู่ได้ไหม
อาม่าเดินมาค่ะ สุดยอดอาม่าค่อยๆนำมาค่ะใช่ เก่งมากนั่นแหละ เออ
ขาขาฝั่งนี้ยกดีกว่า
เออสุดยอดท่านผู้ชมนะคะเขาเดี๋ยวนี้คือมาสามขาจะกลับสองขานะคะ เอออาม่ามาไม่ต้องกลัว
นิ้ว
เอออย่าหายก็ไม่ต้องกลัวเออ
อย่าหายไม่ต้องกลัวเลย
เออมาสามขากับสองขานะคะ อาม่าคะหลังจากที่ทำการเคาะเส้นนะคะกล่องและหลังมันต่างกันไหมคะ ต่างกันนะคะต่างกันขนาดไหนบ้างอาม่าช่วยอธิบายนิดนึง ต่างกันมาม่าพูดได้แต่มาม่านะคะท่านผู้ชมอาม่าพูดได้แต่มาม่าท่านผู้ชมสามารถดูจากการเดินของอาม่านะคะจากที่เขาต้องเดินด้วยสามขาแล้วก็เดี๋ยวนี้เดินสองขาแล้วจากที่ยกแขนไม่ค่อยได้อาม่ายกแขนหน่อยสินะคะยกแขนอู้ อ้าวยกได้เยอะมากเหมือนกับว่าตัดช้อนจากเข้าป่าหน่อยสิเข้าได้ไหม โอ้ ได้แล้วอ่าฮะโชว์ไม้เท้าหน่อยสิคะข้างหลังโชว์ไม้เท้าหน่อยนะคะมาสามขากับสองขานะคะท่านผู้ชมนะคะ มีแต่ที่นี่แหละนะคะสมุนไพรไพรเกษรอาจารย์พนมนะคะเป็นคนที่รักษา